ตอนนี้คนเจ็บนี่ชื่ออะไรนะครับ
คนเจ็บชื่อชื่อชัยครับ
นี่ชัยนามนามสกุลมีไหมครับ
อ่าไม่ทราบครับ รู้แต่ว่าชื่อชัยเป็นคนขับรถแบ็ครถแบ็คโฮครับ
คนจังหวัด
อ่าไม่ทราบครับเป็นคนของบริษัทที่ที่รับเหมาในการรื้อตึก
อ่า
นี่ครับ
จากการตรวจสอบข้างในเป็นไงบ้างครับ
จากการตรวจสอบก็เป็นการรื้อถอนอาคารแปดชั้นคสลแปดชั้นของอ่าบริษัทอ่าวัน วันอะไรวันนภาเรียกอะไรเนี่ยครับ ครับ วันปากาครับ อ่าของบริษัทวันปากาซึ่ง อ่าผู้ผู้รับเหมาในการรื้อถอนเนี่ยชื่อบริษัทอะไรนะ อ่า
อินเตอร์โยธา
อ่าเป็นเป็นบริษัทที่มารับ รับรับเหมาในการรื้อถอนตึกนี้ครับ
อินเตอร์โยธา
อินเตอร์โยธาครับอินเตอร์โยธา
ตอนนี้คน
ครับ
แล้วการรื้อถอนนี่ได้ขออนุญาตไหมครับ
ได้ได้ขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายครับมีใบอนุญาตออกไป อ่าถูกเรียบร้อยครับ
ผอครับสาเหตุที่เขารื้อถอนวันนี้เนื่องจากอะไรฮะ
อืมผมไม่ทราบเพราะว่า
จะปลูกใหม่หรือ
สาเหตุที่เขารื้อถอนวันนี้เขารื้อถอนมาหลายวันแล้วครับ
ตั้งแต่หนึ่งตุลาจะปลูกใหม่เหรอฮะ
ก็คือผมไม่ทราบว่าจะปลูกใหม่หรือจะอะไรรู้แต่ว่ามาขออนุญาตรื้อถอนซึ่งซึ่งการรื้อถอนเนี่ยทางผู้รับจ้างหรือบริษัท อ่าอินเตอร์โยธาเนี่ยแล้วก็ผู้ควบคุมงานโดยวิศวกรเนี่ยจะต้องมีมาตรการการป้องกันความปลอดภัยในการรื้อถอนอาคารตามกฎหมายครับ
พอจะทราบสาเหตุไหมคะเบื้องต้นที่ทำให้อาคารถล่มลงมาค่ะ
อ่า สาเหตุเบื้องต้นก็ ที่สอบถามจาก อ่าผู้ควบคุมงานแล้วก็ บริษัทผู้รับเหมาก็คืออินเตอร์โยธาเนี่ยเขาชี้แจงว่า ทางนายชัยเนี่ยซึ่งเป็น อ่าคนขับรถแบ็คโฮเนี่ยเข้าทำการรื้ออยู่เป็นประจำแต่วันนี้เนี่ยเข้าไป รื้อ รื้อเสาหรือโครงสร้างส่วนหนึ่งที่อยู่ ที่ได้รื้อลงมาทีละชั้นแล้วแต่พอไปรื้อปุ๊บตัวตึกมันก็ เอ็นลงมาทับรถแบ็คโฮซึ่งพูดตรงๆ ผมดูในเบื้องต้นเนี่ย น่าจะเกิดความประมาทของคนขับรถ แบ็คโฮครับ คงคงคง คงประมาทโดยที่ว่าเข้าไป ไปรื้อหรือไป ไปกระแทกส่วนโครงสร้างของตึกทำให้ตึกเอ็นมาล้มทับได้นี่แหละครับคือสาสาเหตุ
เบื้องต้นนะคะ เราทราบไหมคะว่าตอนนี้ทางคนขับรถแบ็คโฮเป็นยังไงบ้าง
อ่าเบื้องต้นก็คือได้รับบาดเจ็บที่ขาไม่ถึงกับสาหัสครับก็ ก็ถือว่าปลอดภัยโชคดีตอนนี้ได้กู้ อ่าช่วยเหลือผู้ประสบภัยผู้อุบัติเหตุออกมาแล้วครับก็มีเพียงหนึ่งท่าน ครับเป็นผู้ขับรถ
หลังจากนี้จะมีการตรวจสอบเอ่อเรื่องเอกสารหรือว่าการขออนุญาตอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
รถแบ็คโฮ อ๋อตรวจสอบวันนี้ตรวจสอบแล้วครับ ตรวจสอบในในเบื้องต้นก็คือได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายเพียงแต่ว่าการรื้อถอนเนี่ย ผู้รับจ้างหรือผู้ดำเนินการและผู้งาน อาจจะประมาทนิดนึงซึ่งดูในเบื้องต้นเนี่ย คนขับรถแบ็คโฮเนี่ย น่าจะ อาจจะไม่เชี่ยวชาญหรือประมาทนะผมเดานะ คงคงจะไปกระแทกโครงสร้างส่วนหนึ่งของตึก ทำให้ตึก เพราะว่าโครงสร้างมันต่อเนื่องหมดเสาทุกต้นเนี่ยใช่ไหมครับ เห็นเขาว่าเขาจะไปเอาคนคนคนขับรถเนี่ยจะไป เขาเรียกว่าเอารถแบ็คโฮเนี่ยไปจก คานหรือโครงสร้างที่รื้อลงมาแล้วเนี่ยแต่คานตัวเนี้ยมันยังติดอยู่กับตึก เดิมอยู่เนี่ย
ขณะที่รถแมคโครทำงานอยู่เนี่ยมีวิศวะคอยควบคุมงานอยู่ดูแลอยู่ด้วยไหมครับ
ที่สอบถามในเบื้องต้นเนี่ยก็คือมีมีผู้คุมงานอยู่ครับ มีผู้คุมงานอยู่แล้วก็วิศวกรคุมงานเนี่ยรู้สึกออกไปทานข้าวตอนช่วงเกิดเหตุ ครับ
แล้ว
แสดงว่าไม่มีคนดูแลถูกต้องไหมครับ
มีมีครับมีมีคนคุมอยู่ครับเป็นเป็นเป็นช่างแล้วก็ อ่า น่าจะเป็นวิศวกรของบริษัทคนหนึ่งครับ
แล้วคนงานนี่มา อยู่ทำงานกินประมาณกี่คนครับ
คนงานมาทำงานหลายคนอยู่ครับ ครับ
เจ็บคนเดียว
เจ็บคนเดียวครับก็คือคนคนที่ขับรถแบ็คโฮครับ คือตรงนี้ก็คือน่าจะเกิดจากความประมาทหรือความ ไม่ไม่ป้องกันให้ดีของผู้รับจ้าง ครับ
ครับครับ
ผู้ดำเนินการรื้อถอนครับ
ข้างล่างเรารับด้วยนะ ข้างล่างพร้อม ฟังฟังฟังข้างล่างพร้อมเนี่ยหนึ่งสองสาม เอา ไปที่โล่งไปที่เดินหน้าไปเดินหน้าไปที่โล่งก่อน ต่อได้เอา เนี่ยลำบากส่งต่อมาส่งต่อมาเอาง่ายกว่ามันเดินลำบากเดินลำบากส่งต่อมา
ค่อยเดินค่อยเดิน ค่อยเดิน ค่อยเดินก้าวชิดก้าวชิดค่อยเดิน ค่อยเดินค่อยเดินค่อยเดิน
ถอยให้ มาเสร็จก็ลงล่างเลย
ส่งต่อครับส่งต่อ
ส่งต่อไปลงลำบาก
ส่งต่อครับ ส่งต่อครับส่งต่อ แซมเธอไปอยู่ซ้ายแซม
หัวหัวไปหัวไป
ไปเดินยาวเลยเดินยาวเลย เดินยาวเลยเดินยาว เดินยาว ยาวมาเลยเดินยาวมาเลยเดินยาวมาเลยหมดแล้ว ขอชุดหน่อย
ไม่ต้องรีบเดินมาเดินมา นะครับมาเลย ระวังคานระวังคาน ระวังคาน มาเรื่อยมาเรื่อย เดินมาเดินมา คาน ระวังด้วยไม่ค่อยเดิน ระวัง โอเค สวยงาม อ่าเบอร์สิบแปดของใคร